ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามคู่ทางกระมังหมอพี่น้องพร้อมยังมาอีกแล้วขวัญใจคนยากคนตลกนะจ๊ะ เอ่อคลิปคนตลกอาจมีวาจาไม่สุภาพเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำหรือไม่ต้องเข้าชมนะจ๊ะทุกอย่างคือการแสดงจากไลฟ์สไตล์นะจ๊ะมาให้ยางเดี๋ยวก่อน <laughs> ทุกอย่างคือการแสดงจาก LifeStyle BY ANYA เจ็ดสิบสามนะโปรดเข้าชมให้เป็นการแสดงนะจ๊ะอืมมาอีกแล้วพ่อใหญ่แม่ยายกุมารทองกุมารีพร้อมยางนะฮะสวัสดีฐานีไอรูปหล่อพ่อรวยสาวสวยแฟนหล่อทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีบอสยูทูบสวัสดีผู้สนับสนุนรายการและท่านผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วกุมารทองกุมารีพร้อมยางนะจ๊ะเออพร้อมแล้วก็มา มามวนน้ำคอยอีกนะจ๊ะพูดทุกเรื่องแสดงทุกอย่างนะจ๊ะเอ่อโปรดเข้าชมให้เป็นการแสดงนะคลิปคนตลกอาจมีวาจาไม่สุภาพเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรรับการแนะนำหรือไม่ต้องเข้าชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้าคุณนาสรันกามิงชาแนลนะจ๊ะอืมมาแต่เช้าพี่สรันบอกขอบคุณค่ะนะเออ ใครแถมาสวนกลับก็อย่าดิ้นนะคะอืม <laughs> พอจะไม่เป็นการแสดงนะจ๊ะเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะจ๊ะ บันเทิงทุกวันยายยา เอ้ยไปฟ้องครูก่อน ฮัลโหลฮัลโหลกุมารทองกุมารีพร้อมยังกุมารบอกพร้อมแล้วเหลือแต่ยายยาคนเดียว
Guarda come วัน
อืม
แต่พาลูกไปเล่นน้ำนิดหน่อยนะ
เมื่อกี้มี คอมเมนต์ในคลิปผมว่า วาดสวยครับแต่มี เอ่อแต่มีมิติมากกว่านี้ไอ้ที่ลงคลิปที่ผมวาด ตัวอะครับเอออ๋อเออพี่ยายังไม่ได้ไปดูนะเดี๋ยวพี่ยาต้องไปดูก่อนว่าเป็นแบบไหนสวัสดีจ้าน้องคงศักดิ์นะล้นซ่าเออกราบเท้าย่าโมด้วยนะโอเค ตอนนี้ไปฟ้องครูแล้วไปฟ้องย่านะจ๊ะกุมารทองกุมารีพร้อมยัง พยายไม่ง่ายตามมาพร้อมยังมาแล้วกดไลค์กดติดตามให้เด้อขอบคุณหลายๆกดละครั้งติดตามให้กุมารคอยเด้อเออเจ้าห่วงหลายขี่ที่หลายมาแล้วกดแน่ นิ้วน่ะมีบ่ อ่าทาเล็บเราไปพยายไม่ง่าย อ่าสวัสดีพี่เลียวมีนะจ๊ะสวัสดีนะขยุมผีคุณจิรศักดิ์แจ้งภัยนะฮะสวัสดีจ้าพี่แป๊บนะคะเออสวัสดีพี่นางสุภัตราดาราฉายนะฮะเออเอ้ยเลยสวัสดีจ้าพี่บัวตองนะฮะพี่บัวตองมินทบุรีสวัสดีพี่น้องชาวมินทบุรีเบนคอกกรุงเทพนะจ๊ะ อ่า อะไรนะกราบเท้าย่าโมเหรอ โอ้ เล่นบทสองอีกแล้วพี่น้องเออ
Bello preso tutto?
ไม่ไม่ตัวนี้มันยาวกว่าปากกูเนี่ย <laughs> หรือว่าหน้ากูสั้นวะเนี่ยกูต้องขยับอยู่เรื่อยเลยเนี่ยโอ้โห ไปไหนอะแม่ย่า อ่ายิ้มสวยแม่อ่าคุณย่าสมควรบอกเดี๋ยวฟ้องย่าก่อน เอฟ ซี ขอมาจัดให้ถ้าร้องเป็นนะจ๊ะพี่น้องเออถ้าหนูร้องไม่เป็นต้องขออภัยจ้ะพี่น้องจ๋านะฮะเออร้องทุกเพลงที่ร้องได้จ้ะ อยู่ไหนวะเนี่ยกลับไปฟ้องย่าก่อน
Metto quello che
เออไปฟ้องย่าก่อนกูบอกแล้วว่าพี่เหม็นมันจะฝัง
Dai, veloce, la
ฝังน้อยหนาไว้เห็นไหมเห็นไหมไปฟ้องย่าก่อน ให้ย่าไปจัดการก่อน <laughs> ย่า
Devi tenerlo bene la paletta.
ย่าจัดการไหวป่ะย่า อ่ายิ้มสวยขอบคุณค่ะพี่พักรัตนะเออพี่แป๊กสวัสดีจ้านะคะเสียหายจากน้องข้าวทิพย์นะจ๊ะ อ่า ความจนวัดใจ คุณคงศักดิ์ขอมา ในขณะที่ยังไม่มีใครขอ พี่คงศักดิ์เขาก็เลยจัดรัวๆ
Ba-da-ba-da-bum,
สลับกันไปนะจ๊ะพี่น้องขอมาก็จัดไปนะจ๊ะ ความจนวัดใจ cover โดย LifeSTYLE BY ANYA สิบสามถ้าหนูร้องไม่เพราะไปฟังศิลปินไอดอลพี่นางสิริพรนะจ๊ะ อืม สวัสดีจ้าพี่บุญชูสิริสุดนะจ๊ะเออ อ่าพี่คอนค่ะเอ่อพี่คอนครับ รับอ่า รีโป้บอกอะไรโยกโยกย้ายย้ายสายสะโพกไปด้วยเออรู้แล้ว อืม เอ้ยไอเป็นไรเนี่ยสิบห้าทีแล้วมึงยังไม่ปั่นยังไม่ดันกูอีกแล้วเนี่ย สวัสดีจ้าเจ๊เพชรนะปอยเป็ดหรือว่าประหยัดของเรานะจ๊ะ ความจนวัดใจประหยัด น่ารักน่ารัก อายุมันทำอะไรหนูไม่ได้ค่ะประหยัดค่ะ <laughs> อายุทำอะไรหนูไม่ได้นะจ๊ะเออ เดี๋ยวหาอะไรมึงอีกอ่ะ กูอาบน้ำแล้วกูลืมไงพี่น้องลืมอะไรมึง เดี๋ยวพี่น้องจะเหม็นหนูไงหนูลืมทาเต่า <laughs> ลืมลืม <laughs> กูนี่ กูลืมทาเต่ามึงโอ้ยตายหาเดี๋ยวพี่น้องเหม็นเต่าหนูเนี่ยเออ อาบน้ำแล้วลืมเออโอเค ก็กูว่ากูเหม็นอะไรวะ โอ้ย โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ล้างแล้วเอออันนั้นเต่าพิเศษโอเค สวยเซ็กซี่ที่สุดนะประหยัดบอกใช่ไหมในบรรดา โอ้โห สาวกพี่นางมาเยอะเนี่ย เออ รักคนนอกหัวใจบ้างก็ได้นะพี่น้อง อ่า กินข้าวกันหรือยังจ้าพ่อใหญ่แม่ยายฮัลโหลวัยรุ่นฮัลโหลไอ where you go where you are where you live what you do <laughs> เอ้ยเป็นอะไรเนี่ย วันนี้กูไปช่องไหนไม่มีคนเนี่ยมีแต่ช่องดราม่าที่มีคนนะพี่น้องอืม พอกูดราม่ามันก็จับกูขังเลย อ่ะอีกเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะไปเพลงแดนนะจ๊ะ ประหยัดตบมือสดสด <laughs> เอ้ยวัยรุ่นไปไหนหมดวะ <laughs> เดี๋ยวกูเมาเดี๋ยวกูเต้นดิบเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> น้องนิวขอบคุณมากนะจ๊ะเอออารีนไฮนะ say hi from มาดามบูนะเออมาดามบูดีเคนะจ๊ะ เข้าไปฟังพี่มาดามบูนะพี่น้องอืม เดี๋ยวพี่มาดามบูก็จะเจิดให้ฟังทั้งวันนะจ๊ะ <laughs> เจ๊เอ้ยเจิดเจิดขะเนียกระบงกระบงกระเบงนะ <laughs> อีแก้วปิ้งไก่ร้องมาเป็นอืม อีแก้วปิ้งไก่หนูร้องไม่เป็นนะพี่น้อง คนร้องเพลงมันจะมีเอ่อมันจะเป็นแบบนี้นะอ่าพี่คงศักดิ์ เอ่อคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ยเขาจะมีแนวของเขาที่ชอบเออ เขาจะเขาจะร้องในแนวที่ชอบอย่างเดียวไงอืม นะ อ่าพี่จะหลายใจเออ <laughs> หลายใจไปใช้ที่อื่นใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นยายยาก็จะร้องได้เอ่อแบบ พี่สินางสิริพรศิลปินไอดอลในดวงใจน้องตายอรไทยน้องตั๊กแตนชลดาอันนี้ชอบมากเออ ชอบเป็นแนวแบบนั้นนะพี่น้องนะเออ <coughs> เพราะว่าแต่ละคนที่ร้องเพลงก็จะมีแนวเป็นของตัวเองพี่น้องเออ แต่หนูชอบตลก แม่ดอกหญ้าในป่าปูน เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันตายไปกับใจก่อนนะรู้เปล่าดอกหญ้าน่ะเออ โอเคไหมให้ตายไปกับใจก่อนนะน้องนิว เดี๋ยวกูไปหาร่มกูก่อนเอ้ยร่มกูไปไหนเนี่ย <laughs> อ่ะเขมรยิงกูป่ะเนี่ยฮะ บุงาบุงาเป็นลาบนะกับพี่มาดามบัวเคลียร์เคลียร์ไอ้เหม็นให้หนูหน่อยซิเอ้ยมันเอาน้อยหนามาบ้านกูป่ะเนี่ย อ่าไม่ใช่มันเอาน้อยหนาเฟี้ยงกระทะกูเหรอพี่มาดาม บุงาเคลียร์ซิ <laughs> เอ๊ะบักอาราบานสองบาทมันอยู่ทั้งเครื่องนี่นะเอออาราบานสองบาท <laughs> ช่างเจรจาแล้วกลัวอะไรนะน้องนิวดอกหญ้าเหรอพี่ตายน้องตายดอกหญ้าอยู่ไหนดอกหญ้าในป่าปูนไอ้น้องตายบอกมึงก็กดไปเรื่อยเดี๋ยวเจอเองอยู่ใส่เนาะดอกหญ้าเอ๊ะไอ้น้องนิวชอบดอกหญ้าในป่าปูนอ่ะน้องนิวบอกกดให้ตั้งหลายไลน์เนี่ยเอาดอกหญ้ามาก่อนดอกหญ้าดอกหญ้า Hi Sister Nico Thai how are you? Thank you Sister Nico Thai เอออาราบานเวียโยเอออาราบานเวียโยสองโยสามโยอ่าบักกระนุยทมสองทมสามทมกระดอทมกระดอทมทมเออ <laughs> แปลว่าอะไรวะ <laughs> กูกูก็พูดไปมั่วไปงั้นแหละพี่น้องนะไม่รู้แปลว่าอะไรมึงไงโอ้ยหีเท่าหม้อสวัสดีคุณแก้วตาดวงสวย <laughs> ดวงสวยอะไรอีกมันต้องบอกว่าคนดวงดีมาหากูเนี่ยเออคุณแก้วตาต้องบอกว่าดวงดีน้องนิวก็หัวเราะตบมือปุ๊บนะสวดๆนะจ๊ะเอออย่างนั้นใจอย่างนั้นแหละได้ใจจริงๆถูกไหมถูกไหมเอออ่ะอ่ะชั่วโมงนึงแล้วต้องหนีแล้วเออเหลือห้านาทีโอ้ยเอไอจังไรหิวข้าวบ่ายสองครึ่งหิวข้าวอ่า <laughs> อีนี่แหละที่เราต้องการ <laughs> รีโป้อ่าชุดคือแซ่บแท้คุณดวงใจอ่าคุณดวงตาบอกนะจ๊ะเออแซ่บมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเออไอ้เมื่อเช้าไปเดินออกกำลังกายกับผัวมาเนี่ยเออหนูไปออกกำลังกายหนูเดินรอบสนามหญ้าข้างล่างบ้านนั่นแหละอืมไปชุดนี้แหละอุ้ยมีแต่คนมองหนูอ่ะอืม <laughs> โอ้ยเขาบอกว่าโอ้ยดารายูทูบเบอร์มาจากไหนเนี่ยอืมสวัสดีจ้าเอ่อคุณดุษฎีเจริญบุตรจ้าแม่คือเท่ทำมันนี่แท้เออเท่อยู่ขอบคุณขอบคุณอยากเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวกินน้ำก่อนว่าน้องนิวเมื่อกี้ใครขอเพลงอะไรหนูอีกเนี่ยอืมเซ็งเลยกำลังมวนอืมเออเอไอชอบหิวข้าวอ่าเอ่อข้าวทิพย์ไม่ได้เคลียร์ เอ ไอ หรือไงเมื่อวานเนี่ยอืม เอ ไอ กินขนมจีนจุกแล้วก็ไปนอนอืมเดี๋ยวเป่าควันคุยกับ เอฟ ซี บ้าง เพราะเดี๋ยวถ้าหนูไม่คุยนะหนูไปตัดเพลงออกอ่ะตอนหนูลงอ่ะ ตอนหนูไปเคลียร์ลิขสิทธิ์อ่ะมันจะไม่มีคำพูดอะไรเลยไงแฟนบอก เออเพราะฉะนั้นหนูต้องพูดมั่งนะจ๊ะอืม เจ๊ไม่มีนักรบเนื้อนามเหรอมีมี จัดให้นะจ๊ะนักรบเนื้อนามนะส่งใจให้พี่หานกูบอกแล้วไงว่ามันจะเอาน้อยหนาฝังไว้เห็นไหมกูพูดไม่มีผิดเออกูไล่ผีไปตรวจดูน้อยหนาเนี่ยมันไม่เชื่อกู เออ อะไรนะนักรบนิรนามสวัสดีจ้าพี่ปานีคนสวยนะจ๊ะเออ พี่ปานีมาดูหนูแต่งตัวสิ วันนี้หนูไปเดินมานะเพราะว่าหลังปวดมาก แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเป่าควันก่อนนะพี่เทนอย่าเพิ่งหนี เดี๋ยวหนูจะหนีไปเอง อ่า เฮ้ย นั่นหายไปไหนวะ ชื่ออะไรวะ มีลิปโป้แล้วก็มีอะไรวะอีกคนนึงอะ จำไม่ได้วะ นักรบนิรนาม พี่เทนขอมาจัดไป สองใจพี่ สามสิบยันแจ๋วใช่ไหม เดี๋ยวหนูลืมหนูชอบลืม แล้วหนูจะได้หนึ่งห้าเพลงหนูจะลงไปกินข้าวพี่น้อง มึงหาขึ้นไหม อ่าอีกยี่สิบนาที เอ่อ ลงจากคลิปนี้พี่ยายมากินข้าวอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะไปดูหนังเกาหลี สามสิบยังแจ๋ว ห้าสิบก็ยังไหวนะ ห้าห้าสิบก็ได้อยู่มึง ห้าสิบก็ยังไหว ปลอดปลอดปลอด หายใจแป๊บนึงเออ อายุวันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุห้าสิบ ห้าสิบทำไมยังสวย ยังเด็กยังเอิงเติงตังละน้องเอ๋ยขาวด่างละขาวด่างนะขาวป่วย ยิ้มอย่างหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองอาตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลือ อายุมากแล้ว ห้าสิบเอ็ดก็ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนห้าที โอ้แม่มาเผาเรือตันละน้องเอ๋ยมามานเอามาตอนห้าสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบมาทำไมยังสวย กับอายุวันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา ปิดปิด น้องอายุห้าสิบ ห้าสิบทำไมยังสวย ยังเป็นอย่างเติมเติมตังละน้องเอ๋ยข้าวจางละข้าวตังอมวย ยิ้มอย่างหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋วโทใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลือ อายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนห้าสี่ โอ้แม่มาเผาเรือตันละน้องเอ๋ยมามานเอามาตอนห้าสิบเอ็ดห้าสอง โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบทำไมยังสวย ขอบคุณค่ะ พี่ปานีฟังเพลงอะไรพี่ปานีพี่ภาครัตน์ เร็วอีกสิบนาทีหนูจะลง อีอี ขามบอกแล้วพ่อยังมาแล้วมาแล้วนะจะพี่อภิชัย ไอเอ๋อบอกว่าเพลงสวยขยี้ใจหน่อยจ้ะแม่ อ่าสวยขยี้ใจเหรอ อ่าสวยขยี้ใจ พี่อภิชาติสบายดีไหมหายเมาเหรอ ตามใจตามใจ <laughs> ลงไปแดกกูเลยเลยป้าอ่า โอ้โหไม่สงสารคนแก่เลยเนี่ยเออ โอ้โหเสียทรงไหมเนี่ยเสียทรงโอเค ไปพวกเราไปหากินข้าวเร็ว <laughs> เดี๋ยวไปหาข้าวเดี๋ยวหาข้าวให้กินนะโอ้โหเปียกเลยเนี่ยโอ้โห หีใหญ่เบ้อเร่อเธอ วันนี้แต่งตัวน่ารักจริงพี่ปานีบอกเออ โอ้ยออกชุดออกกำลังกายเลยชุดเต้น ชุด ชุดฟิตเนสโอ้กูก็มีเยอะแยะนะน้องเอว น้องบูหงาก็เยอะอืม อ่า หาพี่ดาวคุณรู้ทีวี อ่าพี่เทนก็ bye bye ครับเจ๊ bye จ้านะเออ say bye ได้เลย ลุดลุดลุดอะไรลุดมะพร้าวนั่นแหละลุดเออ อ่า ถ้าออกกำลังกายอ่ะของจอมยุทธอ่าคอยคือจอมยุทธแด้นะจ๊ะเออ เดี๋ยวนั่งคุยกับพี่น้องก่อนแป๊บนึง หนูจะลงแล้วเออ เออ อึ๊บ อ่ะ โอ้ยหีใหญ่แท้ <laughs> หีใหญ่เกิน อ่ะ หีใหญ่เกินเลยเต็มจอเลย เจนเจนอายุสามสิบสวัสดีทักทายจากพี่สองขามเออ โอ้ยพี่สองบอกว่าเต็มหน้ากูเลยอีหาพะนะ <laughs> กูเตือนหมดพะนะ <laughs> กูกำลังส่องกูกำลังส่องดูว่านั่นมันหีหรือว่าอะไร <laughs> Game over น้องนิวบอกเออพี่ปานีครับเออขนาดหนูตกใจของตัวเองเลยพี่สองเออ อ่ะพี่ปานี ตกใจหม้อตัวเองไง ไอ้ใส่ชุด ใส่ชุดวัยรุ่นจริงเอ้ยมีสองชุดเออ มีสองชุดลิโป้ ผัวซื้อให้ไปปั่นจักรยานเป็นเพื่อนผัวเออ ผัวบอกให้ใส่ชุดนี้แล้วไปปั่นจักรยาน เมื่อเช้าไปเดินสนามดีนะไม่มีคนอืม มีแต่หมาเห่าเต็มอ่า พี่มาดามบูขามอ่าเอามั่งนะพี่มาดามพี่มาดามบอกของกูก็มี อืม แต่ว่า ใส่แล้วมานั่งแบบนี้นะตกใจของตัวเองเหมือนกันนะพ่อยายไม่ยาย <laughs> ตื่นหมด ตื่นของตัวเองนะพี่น้องเออ เอานะพี่น้อง เอ่อวันนี้แต่งหน้าแต่งหน้าสวยขึ้น เอ่อเข้มขึ้นกล้องสวยมากเลยพี่ปานีบอกอ่าถ้าหนูอยู่บ้านหนูก็แต่งเข้มเออ แต่เมื่อวานหนูไปนู่นไงหนูไปห้างหนูก็เลยแต่งอ่อนๆเออโอ้ยวันนี้นะคิ้วอย่างเกาหลีดูสิเห็นไหมเห็นไหมพี่ปานีดูคิ้วหนูแซ่อืม เห็นไหมแหลมมา อ่า พี่ซองขำนี่ซองดู วันนี้หนูเขียนคิ้วอย่างกับสาวเกาหลีดูก่อน <laughs> นี่นะ เออ มันมีอีพวกอีพวกที่มันอิจฉาหนูนะมันอิจฉากระทั่งคิ้วนะพี่ซองเออ รู้ไหมอิจฉากระทั่งคิ้วหนูเนี่ย แต่เวลาที่คนเขียนคิ้วเลอะเทอะมันไม่ไปว่าเขาหรอกนะแต่หนูว่าคิ้วสวยมันว่าหนูไงอืม คิ้วเข้มมากค่ะมันต้องขึ้นกล้องขึ้นแสงไง มันต้องรู้ว่าเราต้องเล่นกล้องใช่ไหมเออ เราไม่มีแอปเราก็อาศัยแต่งหน้าเอาพี่น้องเออ เออไม่สวยไม่มาหรอกเออมาแบบกระเซาะกระเซิงใครจะมาดูหนูวะ หมดเลยภาพลักษณ์นางฟ้าอืมทำไมอ่ะ นางฟ้าไม่มีสินหีใหญ่เลยลิป้อ <laughs> นะนางฟ้าก็หีใหญ่ได้เมื่อกี้นี่เอ้ย ทำไมนางฟ้าไม่มีสิทธิ์หีใหญ่ <laughs> เขาอิจฉาพี่ปักลักบอกพี่สองครับ น้องแก้วตาบอกค่ะน้องบุงาครับเออของบุงาหีก็ใหญ่ดากก็ใหญ่นมก็ใหญ่มึงไปดูอ่ะ เดี๋ยวถ้าบุงาผอมนะ หน้าอกมันจะออกนะตอนนี้ท้องมันท่วมอยู่เออ <laughs> เหมือนเจ๊ตอนนั้นอะบุงา ที่ขึ้นไลฟ์สดมาเห็นป่ะมันอ้วนมันก็เต็มหมดไงมันก็ไม่เห็นสวดทรงใช่ไหมอ่า พอเราผอมปุ๊บนะหน้าอกมันก็จะมาเออ นางฟ้านางฟ้าก็หญิงค่ะเออแรมเลยหีใหญ่เบ้อเร่อน้องทิพย์บอก <laughs> อ้วนจริง ให้พี่ให้แม่พี่ดูอ่ะแม่พี่ขำพนาขำใหญ่เลยแม่แม่ขำตรงไหนแม่ ขำตรงหนูหีใหญ่เลยแม่ <laughs> แม่บอกมึงก็ว่าโพดอีหามึง <laughs> แม่เขาฟังภาษาโบราณ เออคนฟังโบราณอ่ะคำคำพูดไทยเดิมอ่ะ มันจะน่ารักไงเออ บุงาคำเออ ไอเออบอกแม่ไอไอเออ เนี่ยน้ำอิงเองนะเหรอน้องน้ำอิงสวัสดีจ้าน้องน้ำอิงนะสวัสดีจ้าน้องน้องกายเออ เจ๊บอกชาวบ้านหมดเลยบุหงาหีใหญ่นมใหญ่ดากใหญ่ <laughs> อยากเห็นบุหงาก็ต้องกดติดตามบุหงานะจ๊ะพี่น้อง กดติดตามน้องบุหงามักเซิงนะเขียนว่าบุหงามักเซิงก็จะขึ้นเลยจ้าไปดูเองนะจ๊ะอืม หีเป็นหีดากเป็นดากอะจ้า <laughs> สวยจริงๆเออ น้องบุหงาแต่งตัวแฟชั่นนะเออแบบ น่ารักนะไปดูนะวัยรุ่นอืม เดี๋ยวมึงจะตกใจ เออมึงจะไม่เคยเห็นหีใหญ่ที่ไหนมาก่อน <laughs> พอพอพอเออพี่เกษตรคันที่สวัสดีจ้าขาจะตายเออ อ่าพี่น้องที่ไปดูบุงาแล้ว นะพี่ปานีคิดว่ายังไง อ่าอะไรใหญ่ก่อน <laughs> พี่ปานีบอกกูหมดความสิว่าวเออ พี่ปานีกับพี่ปักรัต หัวเราะเอามาเห็ดน้อยเออ <laughs> เอามาเห็ดไม่ลงเอาวันเนี้ย เออกูเขียนหน้ากูเขียนลองเขียนไอเนี่ย หัวข้อคอนเทนต์นะ ว่าใครขย่งแปดมาด่ากูนะกูจะด่าให้ขย่งกลับไม่ทันนะมันไม่กล้ามาเลยอะพี่โป้เออ มันไม่กล้ามาเลยผีอะเออ มันคงจำไปอีกนานเออ เดี๋ยวต้องรอดูตอนตอนแม่กินข้าวนะเออ เออตอนกินข้าวเนี่ยว่ามันจะมากวนกูไหมเออ มันชอบมาตอนกูกินข้าวพี่น้องนะสวัสดีจ้าพี่กิติชัยโพล่านะจ๊ะทักทายจริงเหรอจริงเออ เขียนหัวหัวข้อเขียนหัวข้อมาสามคลิปแล้วเนี่ย เออ ใครแถแตดมานะด่ากูนะกูจะด่าแบบ จะสวนกลับรับให้ได้เลยกูบอกนะเออ กูบอกไอไอแล้วกูเล่นทุกอย่างอ่าแสดงทุกบทบาทเออ ใช่ใช่มือเนี้ยบอมาบอเห็นเลย บอเห็นสามมือแล้วสองมือแล้วเมื่อวานนี่สองคลิปก็บ่ค่อยมีเออเอ้ยมันมาใครมา ใครจะกล้ากับน้องอัญญาล่ะเออ เออจ้าน้องน้ำอิงเออ น้องอัญญาปากขนาดนี้ <laughs> ต้องเอาให้มันหลาบไงพี่ มันจะได้มากวนเราไงไม่ต้องมากวนเราอ่า ต้องเอามันสำนึกอ่ะเอาให้มันสำนึกได้นะพี่ปานี เออเพราะว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย มันมันเห็นเราพูดภาษาโบราณมันคิดมันเป็นเรื่องขำไง เออมันใช่มันจำนะมันขำเออมันชอบ อืม มันชอบแต่พวกเอ่อเงียบเนี่ยชอบด่าในคลิปช็อตใช่ไหมเออ น้ำตาไอ้มดแดงหน่อยดิ โอ้กูจะลงอยู่แล้วมึงจะมีน้ำตาอีกแล้วเนี่ยสี่นาทีนะให้มันได้ครึ่งชั่วโมงวันนี้ลมลมไม่ดันนะจ้องหมูหา ลมดันไม่ขึ้นถึงร้อยเลย เดี๋ยวกูไปดูช่องไหนก็ไม่ดันอ่ะดันแต่ช่องดราม่า เอ ไอ รั่ว กูร้องเป็นป่ะน้ำตามดแดงมึงถามกูยังเนี่ย อ่ะจบด้วยน้ำตามดแรงมดแรงมดแดงน้ำตา ร้องไงก็ไม่รู้ นี่นะ I come back uh, after twenty minutes okay my friend นะ see you in clip for talk and eat นะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะเออเดี๋ยวเจอกันอีกยี่สิบนาทีพี่น้องนะยี่สิบนาทียี่สิบนาที come back นะโอเค